สัตว์เดรัจฉาน อะไรต่ออะไรเนี่ยมันมีมากกว่า ชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมานะ โยมลองสังเกตดูก็ได้ สัตว์เดรัจฉานมันมีนับไม่นวดไม่ถ้วนเลยนะ ฝูงมดเนี่ยใครเคยไปนับมันได้ว่ามันกี่ตัวนะ มดปูปวกอะไรต่างๆเนี่ยโอ้มันเป็นฝูงเลยนะ ฝูงนกฝูงปลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จำนวนมันก็มีมหาศาลเลย พระพุทธเจ้าท่านถึงเคยตรัสไว้ว่าคนที่ เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเป็นเรื่องยากนะ ยากมาก นะ ท่านเคยเอานิ้วจิ้มไปที่เม็ดทรายอะนะ ทรายที่ติดมาที่ปลายนิ้วเนี่ย นี่คือจำนวนของ ผู้ที่เกิดได้เป็นมนุษย์อะนะเท่ากับเม็ดทรายที่ติดมาแค่ปลายนิ้ว แต่มนุษย์ นะที่เกิดมาแล้วเนี่ยแล้วไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายอะไรต่ออะไรตกนรกหมกไหม เท่ากับเมล็ดทรายในพื้นมหานาที โยมไปดูสิ มันเท่าไหร่อะทรายในมหาสมุทรในแม่น้ำนะ โอ้โหบรรทุกเป็นคันรถเลย เยอะแยะมากมายแต่ไอ้ทรายที่ติดปลายนิ้วมาเนี่ยมันนับไม่ มันต่างกันมากมายใช่ไหม เพราะเราคนเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย